ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติตอนที่สี่สิบ ทำนองเพลงนุ่มๆที่ได้ยินอยู่ข้างหูกับโน้ตดนตรีที่สูงบ้างต่ำบ้างเป็นระลอกคลื่นพลอยทำให้ใจคนฟังอดเต้นตามไม่ได้ทั้งในใจและทั้งในสายตาของหยางอันอวีตอนนี้เต็มไปด้วยอี้เฉินเหยียนชายหนุ่มที่อยู่ต่อตรงหน้าอี้เฉินเหยียนหลุบตาลงเล็กน้อยเขาตูมุ่งมั่นแต่ก็อ่อนโยนริมฝีปากขยับไปพร้อมกับเสียงทุ้มต่ำที่ตกตะกอนผ่านวันเวลาทำให้ฟังน่าสนใจมากยิ่งขึ้นบทเพลงค่อยๆเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ท่วงทำนองที่เป็นการบรรยายความรู้สึกอย่างนุ่มนวลเปลี่ยนเร่งจังหวะขึ้นกระทันหันเสียงของเขาก็สูงขึ้นเนื้อเพลงที่บรรยายถึงความรักชัก วนใจเต้นบวกกับเสียงของอี้เฉินเหยียนแล้ว ทำให้หยางอันอวีค่อยๆลืมทุกสิ่งรอบตัวและจมลงสู่ภวังค์อันสวยงามเมื่อเพลงจบลงอี้เฉินนอเหยียนเก็บโน้ตตัวสุดท้ายแล้วปล่อยมือทำเอาหยางอันอวีที่กำลังงอเคลิบเคลิ้มถึงกับชะงักค้างแล้วถึงได้ดึงสติกลับมาปรบมือให้ เพราะเพราะมากๆคุณเก่งมากจริงๆหยางอันอวีเอ่ยชมเสียงดังเพราะตื่นเต้นมากเกินไปหน่อยเขาก็เลยใช้คำติดๆขัดๆเห็นท่าทางหลงไหลชื่นชมนั้นแล้ว ก็ทำเอาอี้เฉินเหยียนหลุดหัวเราะออกมาเขาไม่ได้ร้องเพลงนานมากแล้วจริงอยู่ที่ก่อนหน้านี้ก็ฝึกหลายครั้งแต่เมื่อ ที่เขาตื่นเต้นมากเกินไปหน่อยทำให้ร้องเพลงได้ไม่ค่อยดีแต่แฟนคลับตรงหน้าคนนี้ก็ยังชมเขายกใหญ่นี่เพลงใหม่ของคุณหรือคุณเริ่มเขียนเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่นะหยางอันอวีแปลกใจช่วงก่อนหน้านี้นี่เองงออี้เฉินเหยียนสบายๆหลังจากที่เขาต้นพบว่าตัวเองชอบหยางอันอวีเขาก็เริ่มอยากจะเขียนเพลง ให้ถึงอาย่างไรเริ่มแรกอี้เฉินเหยียนก็เข้าวงการบันเทิงมาในฐานะของนักร้องครั้งหนึ่งเขาก็เคยรักในเสียงดนตรีเพียงแต่หลังจากนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นหลายอย่างบางเรื่องเขาก็พูดไม่ได้กลัวพูดออกไปแล้วจะเกิดความผิดพลาด เมื่ออยากจะถ่ายทอดสิ่งที่อยู่ในใจเขาจึงเขียนออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ได้ความช่วยเหลือจากจือเซียนด้วย อี้เฉินเหยียนพูดเสริมได้ยินแบบนี้หยางอันอวีก็นึกอะไรขึ้นมาได้ทันทีช่วงก่อนหน้านี้ที่พี่ชอนโทรหาคุณบ่อยๆเพราะเรื่องนี้งั้นเหรออืมอี้เฉินเหยียนพยักหน้าที่แท้หยางอันอวีก็สนใจเรื่องของเขากับเจียงจือเซียนมากอยู่นี่นาพอโล่งอกแล้วหยางอันอวีก็หัวเราะออกมาไม่ถามหน่อยหรือว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรอี้เฉินเหยียนเอ่ยถามพร้อมกับแอบรู้สึกจนใจตนอุตส่าห์ร้องเพลงรัก ให้เขาฟังแบบสองต่อสองแต่บอก หางครั้งหยางอันอวีก็ความรู้สึกช้าเกินไปหน่อยพัดเพลงอะไรเหรอยื่นมือออกมาสิอี้เฉินเหยียนเม้มปากเป็นรอยยิ้มอือหยางอันอวีเองก็ยื่นมือออกมาอย่างว่าง่ายหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆอยากจะเดาแต่ก็ไม่กล้าเตาเพลงที่อี้เฉินเหยียนร้องไปเมื่อสักครู่เหมือนเป็นเรื่องราวของความรักที่สวยงามจากความงุนงงและลังเลในช่วงแรกไปจนถึงความใจเต้นแรงและสุดท้ายก็จมลงสู่ความรักที่ลึกซึ้งเพลงเพลงที่อี้เฉินเหยียนตั้งใจเขียนให้เขาอย่างนั้นหรือมือของอี้เฉินเหยียนค่อยๆไล้ไปบนฝ่ามือของเขาอย่างช้าๆค่อย เขียนจนเป็นคำออกมาในที่สุดหยางอันอวีเองก็กำลังซึมซับเซียนเหยียนว่านจู่ๆอี้เฉินเหยียนก็หยุดชะงักเขาเงยหน้าขึ้นสบตากับหยางอันอวีจากแววตานิ่งงอเรียบก็ค่อยๆมีอีกความรู้สึกเข้ามาแทนที่ไม่เหมือนกับปกติเวลาอยู่หน้ากล้องในตอนนี้อี้เฉินเหยียนไม่ใช่นักแสดงไม่ได้สวมบทเป็นคนอื่นและไม่จำเป็นนอต้องใช้ทักษะการแสดงทุกอย่างคือความจริงแววตาของเขาอ่อนโยนราวกับกำลังฉายอแววสื่อความรักลึกซึ้งและให้คำมั่นสัญญาเขาเขียนไปก็พูดเสียงนุ่มไปด้วยอวีเซียนเหยียนว่านอวีวินาทีนั้นหัวใจของหยางอันอวีสัญญา งอแรงเห็นคนตรงหน้าทำอะไรไม่ถูกอีกทั้งรอยยิ้มบนใบหน้าก็หายไปอี้เฉินเหยียนเกาจมูกของเขาเบาๆแล้วเอ่ยถามทำไมล่ะชื่อนี้ไม่เพราะเหรอถ้าถ้าผมไม่ใช่หยางอันอวีล่ะจู่ๆหยางอันอวีก็ขมวดคิ้วพร้อมกับความสับสนในใจทว่าอี้เฉินเหยียนกลับหัวเราะรับนายก็เป็นนายไม่ว่านายจะชื่ออะไรจะมีฐานะยังไงฉันก็ชอบนายแค่นายในตอนนี้คนเดียวเท่านั้นจบคำหยางอันอวีก็โถมตัวเข้าหาอ้อมกอดของเขาทันทีหยางอันอวีที่เป็นคนมองโลกในแง่ดีช่างยิ้มช่างหัวเราะมาตลอดในตอนนี้กำลังกระพริบตาไล่ม่านหมอกชั้นบางเขากำลังน้อ มัมตาคลอในขณะที่พูดออกมาเสียงสะอื้นอี้เฉินเหยียนขัดขอบคุณขอบคุณจริงๆอี้เฉินเหยียนใจเต้นแรงเขาก้มหน้าลงประกบจูบดูดดึงริมฝีปากของหยางอันอวีเบาๆก่อนปลายลิ้นร้อนจะสอดเข้าไปในโพรงปากปลายลิ้นของทั้งสองคนเกี่ยวกระวัดอยู่พักหนึ่งก่อนที่อี้เฉินเหยียน เขียนจนเป็นคำออกมาในที่สุดหยางอันอวีเองก็กำลังซึมซับเซียนเหยียนว่านจู่ๆอี้เฉินเหยียนก็หยุดชะงักเขาเงยหน้าขึ้นสบตากับหยางอันอวีจากแววตานิ่งงอเรียบก็ค่อยๆมีอีกความรู้สึกเข้ามาแทนที่ไม่เหมือนกับปกติเวลาอยู่หน้ากล้องในตอนนี้อี้เฉินเหยียนไม่ใช่นักแสดงไม่ได้สวมบทเป็นคนอื่นและไม่จำเป็นนอต้องใช้ทักษะการแสดงทุกอย่างคือความจริงแววตาของเขาอ่อนโยนราวกับกำลังฉายอแววสื่อความรักลึกซึ้งและให้คำมั่นสัญญาเขาเขียนไปก็พูดเสียงนุ่มไปด้วยอวีเซียนเหยียนว่านอวีวินาทีนั้นหัวใจของหยางอันอวีสัญญา งอแรงเห็นคนตรงหน้าทำอะไรไม่ถูกอีกทั้งรอยยิ้มบนใบหน้าก็หายไปอี้เฉินเหยียนเกาจมูกของเขาเบาๆแล้วเอ่ยถามทำไมล่ะชื่อนี้ไม่เพราะเหรอถ้าถ้าผมไม่ใช่หยางอันอวีล่ะจู่ๆหยางอันอวีก็ขมวดคิ้วพร้อมกับความสับสนในใจทว่าอี้เฉินเหยียนกลับหัวเราะรับนายก็เป็นนายไม่ว่านายจะชื่ออะไรจะมีฐานะยังไงฉันก็ชอบนายแค่นายในตอนนี้คนเดียวเท่านั้นจบคำหยางอันอวีก็โถมตัวเข้าหาอ้อมกอดของเขาทันทีหยางอันอวีที่เป็นคนมองโลกในแง่ดีช่างยิ้มช่างหัวเราะมาตลอดในตอนนี้กำลังกระพริบตาไล่ม่านหมอกชั้นบางเขากำลังน้อ มัมตาคลอในขณะที่พูดออกมาเสียงสะอื้นอี้เฉินเหยียนขัดขอบคุณขอบคุณจริงๆอี้เฉินเหยียนใจเต้นแรงเขาก้มหน้าลงประกบจูบดูดดึงริมฝีปากของหยางอันอวีเบาๆก่อนปลายลิ้นร้อนจะสอดเข้าไปในโพรงปากปลายลิ้นของทั้งสองคนเกี่ยวกระวัดอยู่พักหนึ่งก่อนที่อี้เฉินเหยียน จะตัดสินใจอุ้มหยางอันอวีเดินเข้าห้องนอนจากนั้นก็วางลงบนเตียงกว้างอี้เฉินเหยียนไม่ได้ปลดปล่อยมาหลายปีแล้ว และเรื่องแบบนี้พออาจได้เริ่มก็ยากที่จะหยุดเขาปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตของหยางอันอวีออกริมฝีปากค่อยๆลากไหลลงมาตามลำคอขาวจนถึงกระดูกไหปลาร้าเซ็กซี่แล้วขบกัดสระเอมายมกหยางอันอวีเองก็กอดอี้เฉินเหยียนไว้แน่นเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่หยาบหนักและกำลังเปรัดบริเวณสันตกแต่อยู่รู้สึกก่อนวงบาอี้เฉินเหยียนราวกับกำลังลุกเป็นไฟทุกส่วนที่ถูกแต่จูบรู้สึกร้อนวูบอันอวีบิดตัวไปมาอย่างยากจะทนไหวในตอนนั้นอ่ะ นี้เฉินเหยียนเองก็แทบจะทนไม่ไหวแล้วบวกกับคนใต้ร่างก็ขยับไปมาไม่หยุดลมหายใจของเขาหอบถี่มากขึ้นก่อนที่จะก้มลงหยอกล้อกับตุ่มไตสีหวานบนแผลนอกแบบไม่ทันให้อีกฝ่ายได้ตั้งตัวอืดหยางอันอวีตัวสั่นเท้าหลุดครางออกมาเสียงแผ่วนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้สัมผัสกับเรื่องน่าอายแบบนี้ขอเพียงแต่เป็นอี้เฉินเหยียนไม่ว่าอะไรเขาก็ยอมทั้งนั้นไม่ต้องกลัวนะเด็กดีอี้เฉินเหยียนปลอบประโลมก่อนใช้ปลายลิ้นไล่เลียไปรอบๆหลังจากกลั่นแกล้ง ทางด้านซ้ายเสร็จก็เปลี่ยนเป้าหมายมาที่อีกด้านกระทั่งยอดอกสีสวยที น่าน่าสงสารทั้งสองข้างถูกทรมานจนบวมแดงเขาถึงได้ยกยิ้มมุมปากด้วยความพึงพอใจถอดกางเกงของหยางอันอวีออกแล้วฝ่ามือของอี้เฉินเหยียนก็ค่อยๆลูบไล้ไปบนก้อนเนื้อนุ่มทั้งสองพร้อมกับกับขบกัดติ่งหูของหยางอันอไปด้วยหยางอันอวียัดงอจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้นายติดค้างอะไรฉันอยู่อายอะไรจมูกของหยางอันอวีสั่นระริกลมหายใจเริ่มถี่กระชั้นปลายลิ้นของอี้เฉินเหยียนเมื่อกี้ทำให้เขารู้สึกสบายภาพตรงหน้าตอนนี้เหมือนมีม่านหมอกปกคลุมนายบอกว่านายอยากจะชดเชยให้ฉันอี้เฉินเหยียนพูดไปก็หายใจรดลำคอของเขาไปดัก ห้วยก่อนหน้านี้เวลาที่หยางอันอวีถ่ายละครอี้เฉินเหยียนให้คำแนะนำและความช่วยเหลือกับเขาหลายอย่างซึ่งทำให้หยางอันอวีรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณมาตลอด โดยเฉพาะในเรื่องดวงใจของจอมโจรที่เขาต้องเรียกรุ่นพี่อี้คนนี้ว่าโรคจิต ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งอี้เฉินเหยียนไม่อยากให้หยางอันอวีเลี้ยงเป็ดเขาอีกแล้วตอนนี้เขาอยากกินก็แต่เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วแน่นอนว่าหยางอันอวีย่อมรู้ว่าอี้เฉินเหยียนกำลังจะทำอะไรเขารู้สึกร้อนเผาไปทั่วทั้งร่างในขณะที่เอ่ยตอบเสียงต่ำอืม เมื่อได้รับอนุญาตอี้เฉินเหยียนก็ค่อยๆกดปลายนิ้วแทรกเข้าไปทางด้านหลังของหยางอันอวีด้วยความระมัดระวังเพราะสิ่งแปลกปลอมที่ร่างกายยังปรับตัวรับไม่ได้ทำเอาหยางอันอวีร้องเสียงสั่นอี้เฉินเหยียนรีบประกบริมฝีปากใช้ปลายลิ้นเกี่ยวกระวัดหยอกล้ออย่างต้องการจะปลอบใจในขณะที่ปลายนิ้วเรียวก็ค่อยๆหมุนคว้านเพิ่มนิ้วที่สองและนิ้วที่สามตามไปให้หยางอันอวีพยายามปรับตัวและรู้สึกดีมากขึ้นอี้เฉินเหยียนพยายามอดทนมากๆทุกอย่างดำเนินไปอย่างอ่อนโยนถึงขั้นทำให้แก่นกายเล็กของหยางอันอวีค่อยๆตื่นตัวขึ้นมา พอเห็นว่าอีกฝ่ายก็เริ่มมีอารมณ์ร่วมเขาถึงได้ค่อยๆกดอาวุธคู่กายของตัวเองเข้าไปทีละนิดขนาดเขาแค่เอาเข้าไปทีละนิดหยางอันอวีก็ยังหน้าซีดไปหมดฝ่ายนั้นก้มมองภาพตรงหน้าเจ็บจะนอร้องเสียงหลงเจ็บคือเจ็บพอเห็นหยางอันอวีขมวดคิ้วแน่นท่าทางเจ็บปวดเอามากๆอี้เฉินเหยียนก็แทบไม่กล้าขยับต่อเขาเริ่มเปลี่ยนมาลูบไล้แล้วจูบเบาๆทำทุกอย่างด้วยความรักและทนุถนอมกระทั่งผ่านไปครู่ใหญ่ความเจ็บปวดค่อยๆบรรเทาลงกลายเป็นความปรารถนาเข้ามาแทนที่เพราะแบบนั้นหยางอันอวีจึงยอมเป็นฝ่ายเอ่ยก่อนทั้งใบหน้าที่เห่อแดง อาจเอาเข้ามาได้แล้วหลังจากพยายามอดทนอยู่นานพอได้ยินแบบนั้นอี้เฉินเหยียนที่ตอนนี้หน้าผากชิ้นไปด้วยเหงื่อก็ยึดเอวแล้วกดตัวตนเข้าไปจนสุดวินาทีนั้นหยางอันอวีถึงกับหลุดร้องออกมาลั่นห้องถึงจะเจ็บแต่เพราะอี้เฉินเหยียนค่อยๆขยับอย่างใจเย็นทำให้หยางอันอวีเกิดความรู้สึกพอใจขึ้นมาเป็นความสุขที่แตกต่างกับตอนจูบกระทั่งหลุดครางเสียงลั่นรูขุมขนทั่วร่างกายราวกับถูกเปิดเพื่อรับความรู้สึกสุขหรรษานี้เรียกฉันว่าเฉินเหยียนจู่ๆอี้เฉินเหยียนก็บอกแบบนั้นพร้อมกับหยุดการเคลื่อนไหวทั้งหมดความหวู บวงเกิดขึ้นกระทันหันทำให้หัวสมองของเขาฝืนเบลอทาเรียกฉันว่าเฉินเหยียนอี้เฉินเหยียนสั่งท่ามกลางความเคลิบเคลิ้มหยางอันอวีรู้สึกเหมือนท่านแม่ทัพกำลังเรียกเขาอยู่เรียกอย่างที่เขาเคยได้ยินมาตั้งแต่อายุแปดขวบจนถึงอายุสิบเจ็ด สิบแปดจนถึงตอนนี้เสียงนั้นก็ยังดังอยู่ข้างหูน้ำเสียงนาทีทั้งอ่อนโยนนุ่มนวลและเหมือนจริงส่วนล่างที่ร้อนเผากำลังสอดลึกเข้ามาถึงหัวใจผักผมชอบคุณ หยางอันอวียกมือข้างหนึ่งประคองใบหน้าของอี้เฉินเหยียนเฉินเหยียน ปฏิกิริยาที่ได้รับหลังประโยคนี้รุนแรงขึ้นกว่าตอนแรกหยางอันอวีครางลั่นห้องปล่อยให้น้ำตาไหลลงมาโดยไม่รู้ตัวแรงกระแทกรุนแรงทำเอาเขาสั่นไปทั้งตัวได้แต่ใช้สองขากอบเกี่ยวเอวของอี้เฉินเหยียนเอาไว้แน่นความคับแน่นที่โอบรัดรอบตัวตอนอทำให้อี้เฉินเหยียนรู้สึกราวกับถูกอีกฝ่ายยึดครองโดยสมบูรณ์ในค่ำคืนอันยาวนานอยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งมีกำลังเพิ่มมากขึ้นราวกับไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยวันต่อมาทั้งทั้งที่สายมากแล้ว แต่หยางอันอวีก็ยังนอนอยู่บนเตียงทั่วทั้งร่างราวกับเพิ่งผ่านสมรภูมิรบมาขยับเอวแค่นิดหน่อยก่อ พอร้าวไปทั้งร่างจนพลอยทำให้เขาเอาแต่ย้อนนึกไปถึงเรื่องเมื่อคืน ตื่นแล้วเหรอได้ยินเสียงของอี้เฉินเหยียนหยางอันอวีก็หันมองแล้วรีบมุดลงผ้าห่มทันทีเมื่อคืนนั้นเป็นครั้งแรกของเขาแต่กลับทั้งร้องไห้ทั้งเรียกร้องสุดท้ายก็ยังไม่ยอมปล่อยอี้เฉินเหยียนจนกระทั่งทำไปหลายครั้งพอนึกขึ้นมา ตอนนี้แล้วถึงรู้สึกอับอายเห็นเขาแทบจะมุดลงไปในผ้าห่มทั้งตัวแบบนั้นอี้เฉินเหยียนก็ได้แต่หัวเราะออกมาอย่างจนใจจากนั้นถึงได้นั่งลงข้างเตียงเมื่อคืนเจ็บมากเลยใช่ไหมได้ยินแบบนั้นหยางอันอวีก็ค่อยๆยื่นหน้าออกมาจากผ้าห่มก่อนอืมตอบรับอย่างอายๆคราวหน้าฉันจะทำให้เบาว่านี้ก็แล้วกันนะอี้เฉินเหยียนพูดไปพลางก็ลูบหัวเขาไปด้วยผมของหยางอันอวีทั้งนุ่มทั้งลื่นลูบแล้ว ให้ความรู้สึกสบาย ถ้าเบากว่านี้หยางอันอวีส่ายหน้าแต่กลับไม่ได้พูดอะไรต่อทีมอี้เฉินเหยียนไม่เข้าใจเฉินเหยียน มาช่วยพยุงผมลุกขึ้นหน่อยหยางอันอวีบอกตอนนี้พอได้เรียกชื่อตรงๆแบบนี้แล้วเขารู้สึกมีความสุขมากจริงๆอี้เฉินเหยียนหัวเราะเบาๆก่อนเข้าไปช่วยพยุงให้อีกฝ่ายลุกขึ้นมานั่งพิงไหล่ตัวเองเฉินเหยียนถึงแม้ว่าจะมันจะเจ็บหยางอันอวีพูดเสียงต่ำพลางขยับเข้าใกล้หูของอี้เฉินเหยียนแต่ออกแรงหน่อยก็รู้สึกดีนะได้ยินแบบนั้นก็เหมือนถูกยั่วจนพลอยทำให้อี้เฉินเหยียนอดยื่นมือไปบีบจมูกของเขาเล่นไม่ได้ นายนี่มันน่ารักจริงๆหยางอันอวีเองก็พูดหยอกขึ้นบ้างอี้เฉินเหยียนทำไมคุณถึงได้หล่อขนาดนี้นะ ดวงตาก็สวยจมูกก็น่ามองปากก็อื้อแล้ววินาทีต่อมาเขาก็ถูกริมฝีปากของอีกฝ่ายทาบทับลงมา อาจเอาเข้ามาได้แล้วหลังจากพยายามอดทนอยู่นานพอได้ยินแบบนั้นอี้เฉินเหยียนที่ตอนนี้หน้าผากชิ้นไปด้วยเหงื่อก็ยึดเอวแล้วกดตัวตนเข้าไปจนสุดวินาทีนั้นหยางอันอวีถึงกับหลุดร้องออกมาลั่นห้องถึงจะเจ็บแต่เพราะอี้เฉินเหยียนค่อยๆขยับอย่างใจเย็นทำให้หยางอันอวีเกิดความรู้สึกพอใจขึ้นมาเป็นความสุขที่แตกต่างกับตอนจูบกระทั่งหลุดครางเสียงลั่นรูขุมขนทั่วร่างกายราวกับถูกเปิดเพื่อรับความรู้สึกสุขหรรษานี้เรียกฉันว่าเฉินเหยียนจู่ๆอี้เฉินเหยียนก็บอกแบบนั้นพร้อมกับหยุดการเคลื่อนไหวทั้งหมดความหมู่ บวงเกิดขึ้นกระทันหันทำให้หัวสมองของเขาฝืนเบลอทาเรียกฉันว่าเฉินเหยียนอี้เฉินเหยียนสั่งท่ามกลางความเคลิบเคลิ้มหยางอันอวีรู้สึกเหมือนท่านแม่ทัพกำลังเรียกเขาอยู่เรียกอย่างที่เขาเคยได้ยินมาตั้งแต่อายุแปดขวบจนถึงอายุสิบเจ็ด สิบแปดจนถึงตอนนี้เสียงนั้นก็ยังดังอยู่ข้างหูน้ำเสียงนาทีทั้งอ่อนโยนนุ่มนวลและเหมือนจริงส่วนล่างที่ร้อนเผากำลังสอดลึกเข้ามาถึงหัวใจผักผมชอบคุณ หยางอันอวียกมือข้างหนึ่งประคองใบหน้าของอี้เฉินเหยียนเฉินเหยียน ปฏิกิริยาที่ได้รับหลังประโยคนี้รุนแรงขึ้นกว่าตอนแรกหยางอันอวีครางลั่นห้องปล่อยให้น้ำตาไหลลงมาโดยไม่รู้ตัวแรงกระแทกรุนแรงทำเอาเขาสั่นไปทั้งตัวได้แต่ใช้สองขากอบเกี่ยวเอวของอี้เฉินเหยียนเอาไว้แน่นความคับแน่นที่โอบรัดรอบตัวต่อนอทำให้อี้เฉินเหยียนรู้สึกราวกับถูกอีกฝ่ายยึดครองโดยสมบูรณ์ในค่ำคืนอันยาวนานอยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งมีกำลังเพิ่มมากขึ้นราวกับไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยวันต่อมาทั้งทั้งที่สายมากแล้ว แต่หยางอันอวีก็ยังนอนอยู่บนเตียงทั่วทั้งร่างราวกับเพิ่งผ่านสมรภูมิรบมาขยับเอวแค่นิดหน่อยก่อ พอร้าวไปทั้งร่างจนพลอยทำให้เขาเอาแต่ย้อนนึกไปถึงเรื่องเมื่อคืน ตื่นแล้วเหรอได้ยินเสียงของอี้เฉินเหยียนหยางอันอวีก็หันมองแล้วรีบมุดลงผ้าห่มทันทีเมื่อคืนนั้นเป็นครั้งแรกของเขาแต่กลับทั้งร้องไห้ทั้งเรียกร้องสุดท้ายก็ยังไม่ยอมปล่อยอี้เฉินเหยียนจนกระทั่งทำไปหลายครั้งพอนึกขึ้นมา ตอนนี้แล้วถึงรู้สึกอับอายเห็นเขาแทบจะมุดลงไปในผ้าห่มทั้งตัวแบบนั้นอี้เฉินเหยียนก็ได้แต่หัวเราะออกมาอย่างจนใจจากนั้นถึงได้นั่งลงข้างเตียงเมื่อคืนเจ็บมากเลยใช่ไหมได้ยินแบบนั้นหยางอันอวีก็ค่อยๆยื่นหน้าออกมาจากผ้าห่มก่อนอืมตอบรับอย่างอายๆคราวหน้าฉันจะทำให้เบาว่านี้ก็แล้วกันนะอี้เฉินเหยียนพูดไปพลางก็ลูบหัวเขาไปด้วยผมของหยางอันอวีทั้งนุ่มทั้งลื่นลูบแล้ว ให้ความรู้สึกสบาย ถ้าเบากว่านี้หยางอันอวีส่ายหน้าแต่กลับไม่ได้พูดอะไรต่อทีมอี้เฉินเหยียนไม่เข้าใจเฉินเหยียน มาช่วยพยุงผมลุกขึ้นหน่อยหยางอันอวีบอกตอนนี้พอได้เรียกชื่อตรงๆแบบนี้แล้วเขารู้สึกมีความสุขมากจริงๆอี้เฉินเหยียนหัวเราะเบาๆก่อนเข้าไปช่วยพยุงให้อีกฝ่ายลุกขึ้นมานั่งพิงไหล่ตัวเองเฉินเหยียนถึงแม้ว่าจะมันจะเจ็บหยางอันอวีพูดเสียงต่ำพลางขยับเข้าใกล้หูของอี้เฉินเหยียนแต่ออกแรงหน่อยก็รู้สึกดีนะได้ยินแบบนั้นก็เหมือนถูกยั่วจนพลอยทำให้อี้เฉินเหยียนอดยื่นมือไปบีบจมูกของเขาเล่นไม่ได้ นายนี่มันน่ารักจริงๆหยางอันอวีเองก็พูดหยอกขึ้นบ้างอี้เฉินเหยียนทำไมคุณถึงได้หล่อขนาดนี้นะ ดวงตาก็สวยจมูกก็น่ามองปากก็อื้อแล้ววินาทีต่อมาเขาก็ถูกริมฝีปากของอีกฝ่ายทาบทับลงมา ห้องห้องในห้องโถงชั้นล่างเจ้าเขอเคอเห่าเสียงดังมันหิวแล้วแต่เหมือนเจ้าของทั้งสองจะยังคลอเคลียกันอยู่บนเตียงไม่ยอมลุก ยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าหยางอันอวีก็ได้กินข้าวเที่ยงเลย แถมยังนั่งกินบนเตียงโดยมีเฉินเหยียยนค่อยๆป้อนทีละคำอีกด้วยเตียงโดยมีความสัมพันธ์ทางร่างกายกันไปแล้วอย่างงออันอารีก็แอบรู้สึกกระอักกระอ่วนอยู่พักหนึ่งจากนั้นถึงค่อยๆกลับมาเป็นนอปกติและยังเริ่มรู้สึกพอใจกับการคอยบริการของราชาแห่งวงการภาพยนตร์คนนี้เฉินเหยียนเรื่องสมาคมพันเอ็กนะผมเคยพูดไปแล้วนะจู่ๆหยางอันอวีก็ พูดเรื่องภาพยนตร์ขึ้นมาโอกาสดีๆแบบนั้นคุณจะไม่แสดงจริงๆเหรออี้เฉินเหยียนยังคงส่ายหน้าไม่เป็นไรหรอกในอนาคตก็ยังมีโอกาสอื่นอีกนี่นี้เฉินเหยียนเติบโตมาในครอบครัวที่มีแม่เพียงคนเดียวนอกจากคนสนิทแล้วความเย็นชาก็เป็นธรรมชาติของเขาเทียบกับคนในวัยเดียวกันแล้วเขาถือว่าเข้าใจเหตุผลและโตกว่ามากหลังจากเข้าวงการเส้นทาง สองสาม ปีแรกขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยราบรื่นแต่ก็มีแฟนคลับที่ชื่นชอบตนจริงๆมาตลอดผู้เป็นแม่เองก็ให้การสนับสนุนเขาอย่างดีเพราะแบบนั้นเขาจึงพยายามทำงานพยายามเปล่งประกาย เพราะอยากกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นเรื่อยๆอี้เฉินเหยียนคิดว่าแบบนี้ถึงจะคู่ควรกับความรักองค์บรรดาแฟนคลับหลังจากได้รับรางวัลราชาแห่งวงการภาพยนตร์เขาก็ถือว่าได้ทำความปรารถนาของผู้เป็นแม่สำเร็จแล้วงานและการถ่ายละครติดๆกันที่ตามมาหลังจากนั้นกลายเป็นความเคยชินของเขาและก็ไม่มีใครทำให้เขาหยุดได้ผมผมพอจะเดาเหตุผลของคุณได้นะเฉินเหยียนผมไม่อยากให้คุณเซียวอวีฉันทำใจทิ้งนายไว้ไม่ได้หรอกนะอี้เฉินเหยียนตัดบทก่อนหน้านี้ชีวิตของอี้เฉินเหยียนแทบจะมีแต่งานกับงานทว่าตอนนี้เขามีคนที่สำคัญ ย่อกว่านั้นแล้วยังอันอวีมึนเบลอไปวูบหนึ่งกับความอบอุ่นที่ถาโถมเข้าไปในหัวใจจากนั้นก็ไม่ได้พูดจาเกลี้ยกล่อมอะไรเขาต่อคืนวันนี้อย่างอันอวีเป็นฝ่ายโทรไปมอบตัวกับอย่างเจวี่ผู้เป็นพี่ชายก่อนพี่ครับผมอยู่บ้านเฉินเหยียนทีว่าแล้วเชียวอย่างเจวี่ทำเสียงทีดูท่าจะไปด้วยกันได้ตีจนนายกลับคำพูดแล้วสินะครับความสัมพันธ์ของเราก้าวหน้าไปเยอะเลยอย่างอันอวีพยักหน้าก่อนถามต่อด้วยความแปลกใจพี่เองก็แอบไปบ้านโนชีตอนกลางคืนบ่อยๆไม่ใช่เหรอครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วแอบไปงั้นเหรออย่างเจวี่ ย่อถึงกับหน้าสั่นฉันไปเยี่ยมอย่างเปิดเผยไปคุยเรื่องงานกันอ้อไปคุยเรื่องงานตอนดึกดึกตื่นตื่น เอาที่ประธานอย่างคิดว่าดีก็แล้วกันครับหยางอันอวีตอบกลับไปแบบขอไปทีถึงอย่างไรคำพูดพวกนี้พูดออกไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอกหยางเจวี่ชะงักไปเล็กน้อยท่าทางไม่ค่อยพอใจนายบอกว่าความสัมพันธ์ของนายกับอี้เฉินเหยียนก้าวหน้าไปมากแล้วใช่ไหมคงไม่ใช่ว่าถูกหมอนั่นกิน ประโยคต่อไปไม่ค่อยถูกหูเขาสักเท่าไหร่ ทำให้หยางเจวี่ไม่อยากพูดมันออกไป ครับหยางอันอวีตอบรับด้วยความกระอักกระอ่วนเฉินเหยียนตีกับผมมากจริงๆนะครับพี่กำลังเข้าใจอะไรเขาผิดอยู่หรือเปล่าความแค้นที่ฆ่าพ่อน่ะสิหยางเจวี่หลุดปากออกมาแบบนั้นหยางอันอวีก็ผงะตกใจทันทีอะอะไรนะครับ หยางพ่อผมไม่ได้ป่วยเซียวอวีไม่ต้องกระวนกระวายขนาดนั้นแค่ล้อเล่นเองหน้าหยางเจวี่รีบปลอบใจ เราอยากคุยเรื่องอี้เฉินเหยียนเลยดีกว่า เขาเองก็เข้าใจดีว่าตั้งแต่หยางอันอวีเปลี่ยนไปท่าทีของอี้เฉินเหยียนที่มีต่อน้องชายของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมากมีหลายเรื่องที่ถึงแม้ถังกวดจะจงใจไม่เอามารายงานแต่เขาก็หาทางรู้มาจนได้ ตั้งแต่หยางอันอวีเดบิวต์นั้นเกิดเรื่องขึ้นมากมายทุกอย่างอยู่ในสายตาของหยางเจเวียและเขาเองก็รู้ว่าครั้งนี้อี้เฉินเหยียนทำด้วยความจอรอคนนั้นยังมีด้านที่อ่อนโยนแบบนี้อยู่ด้วยนั้นหรือถ้าเป็นเรื่องอย่างเจวี่ไม่มีทางเชื่อแน่ๆอวอรี่ตอนนี้ นายกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นต้องพยายามคว้าหาโอกาสที่มีเอาเอาไว้รายการความท้าทายครั้งแรกซีซั่นนี้เหลืออีกครึ่งหนึ่งนายต้องทำมันออกมาให้ดีเข้าใจหรือเปล่าเข้าใจแล้วครับหยางอันอวีวางสายไปแล้วทว่าในใจของเขากลับกำลังไตร่ตรองเรื่องบางอย่างเรื่องเกี่ยวกับหยางเผอ งอผู้เป็นพ่ออย่างเจวี่จะเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นจริงๆนะเหรอเขาต้องปิดบังอะไรไว้แน่ๆเรื่องที่หยางเผิงป่วยหนักจนเสียชีวิตเกี่ยวข้องกับเฉินเหยียนอย่างนั้นหรือหยางอันอวีหันมองอี้เฉินเหยียนที่กำลังนั่งเล่นกับเขอเคออยู่บนโซฟาห่างออกไปไม่ไกลจากนั้นถึงได้เดินเข้าไปหาพร้อมรอยยิ้ม เรามาเล่นหมากรุกกันเถอะเฉินเหยียน ตอนนี้น่าเหรอคนถูกชวนถึงงอกับงงอือเมื่อก่อนคุณเล่นกับพ่อของผมบ่อยๆไม่ใช่เหรอแววตาของอี้เฉินเหยียนเปลี่ยนไปเล็กน้อยดูเหมือนมีอะไรอยากจะพูดแต่สุดท้ายก็แค่พยักหน้ารับเท่านั้น หลังจากนั้นในขณะที่เฉินเหยียนกำลังใจจดจ่ออยู่กับหมากรุกตรงหน้าความคิดของหยางอันอวีก็เริ่มทำงานอีกครั้งเห็นเห็นอยู่ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อหยางเพิ่งน่าลึกซึ้งมากเขาจะทำแบบนั้นจริงๆนะเหรอ นายมีเรื่องอะไรในใจหรือเปล่าเฉินเหยียนเอ่ยถามเมื่อมองความผิดปกติของหยางอันอาออกจริงๆเขามีอีกหลายเรื่องที่อยากจะถามแต่ดูจากสถานการณ์ตอนนี้วูบหนึ่งที่พวกเขาคงไม่อยากจะพูดหยางอันอวียังจดจ่อกับหมากรุกตรงหน้าในขณะที่เอ่ยบอกเฉินเหยียนเหมือนว่าพี่ชายผมจะไม่ค่อยชอบคุณสักเท่าไหร่เลยเขาเกลียดฉัน หยางอันอวีเป็นคำพูดที่ตรงประเด็น ไม่ใช่แค่เขาหรอกยังมีอีกหลายคนที่เกลียดฉันอี้เฉินเหยียนพูดเสียงแผ่วแววตาของเขานิ่งสงบปราศจากความวูบไหวพวกเขามีเหตุผลของตัวเองและฉันเองก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ทุกคนมาชอบแต่ผมชอบคุณมาตลอดเลย หยางอันอวีพูดไปก็จับมือของอี้เฉินเหยียนไปด้วย จริงๆนะ